สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สี่ ตุลา สองห้าหกหก นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก บาท หกสิบแปด สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ส่วน spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดสองศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดสองหนึ่งจุด ศูนย์เก้าห้า เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปดศูนย์ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ สุกแม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ